สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟ้าพากินเที่ยวนะคะ วันนี้พี่ฟ้าจะพาไปดูปลาแก้วแดดเดียวนะคะ ปลาแก้วแดดเดียวหลังจากที่เราได้ปลาแก้วมานะคะ เราก็เอามาทำความสะอาดล้างให้สะอาดนะคะ โดยปกติปลาแก้วนะคะ ตัวขาวใสนะคะ ก็สะอาดสะอ้านดีอยู่แล้วนะคะ ดูแล้วจะสวยงามสะอาดนะคะ แล้วก็เอาไปหมักล้างให้สะอาดหลังจากนั้นเราก็หมักด้วยเกลือนะคะ หมักด้วยเกลือ แล้วก็เติมผงนัวนิดหน่อยนะคะ คนให้เข้ากัน แล้วก็เอามาตากแดดได้ เราไม่ได้ใส่สารกันบูดนะคะ เพราะเราตากปลางวดนี้ไม่รู้จักสารกันบูดนะคะ เพราะว่าเราใช้แบบวิธีธรรมชาตินะคะ ก็คือ ตากแดดแบบธรรมชาติใส่แค่เกลือนะคะ นี่ค่ะ ปลาตัวเล็กๆ ขาวใสสะอาดนะคะ ตากแบบธรรมชาติ ถ้าแดดดีนะตากแป๊บเดียวก็ได้นะคะ เอาไปทำน้ำพริกนะคะ ทำน้ำพริกกินกับข้าวต้มนะคะ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ อร่อยมากเลยนะคะ ปลาแก้วหรือปลากระจกนะคะ เป็นปลาที่มีคุณค่าทางอาหารสูง มีโปรตีนนะคะ แคลเซียมนะคะ ใครที่ขาดแคลเซียมขาดโปรตีนนะคะ ปลาเล็กปลาน้อยอันนี้ช่วยท่านได้นะคะ เราไม่ได้ใส่สารกันบูดนะคะ เราเอามาตากแดดอย่างเงี้ยจะสังเกตว่ามันก็จะมีแมลงวัน นิดนึงนะคะ เพราะว่าปลาแห้งตากแดดนะคะ กับแมลงวันนี้เป็นของคู่กันเนาะ แต่ก็มีนิดหน่อยนะคะ แต่ถึงอย่างไรก็ตามเราก็ตากแบบธรรมชาตินะคะ ใช้แดด ใช้ความร้อนจากแดดนะคะ ตาก ใครสนใจยกมือขึ้นนะคะ อร่อยมาก วันนี้พี่ฟ้าพามาชมปลาแก้วแดดเดียวนะคะ ปลาแก้วแดดเดียวนะคะ โอเคนะคะทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณมิตรภาพดีๆที่มีให้กันด้วยดีเสมอมานะคะ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า